สวัสดีครับวันนี้ Tiger วันนี้เราจะมาเปิดเปิดอะไร เปิดอ่าตุ๊กตาล้มลุก ของเลยนะจำชื่อไม่ได้ ของแถมนี้แถมอันนี้มาด้วยแล้วก็ เราจะมาเปิดอันแรก แบบมันจะเป็น แบบ คล้ายๆกล่องแบบถุง มันเป็นยังไงแต่ละอันไม่เหมือนกัน กันไกลกันไกลด้วยด้วย มาเปิดอันแรกทัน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  อุ้ย อู้ได้ตัวนี้ นี่ได้ตัวนี้ได้ตัวนี้ น่ารัก อ่าตัวที่สอง ตัวอะไรเนี่ยจะดู ว่าจะเป็นตัวอะไร อุ้ย ตัวใหม่หน้าตาไม่คุ้นเลยโอ้ยตกอีกแล้ว นี่น้องน่ารักเนี่ย น้องไห้น้องไห้ สองตัวแล้วตัวที่สาม ทันจะเดินแผ่นแผ่น ที่สาม ซื้อมาห้าตัวนะที่บ้านมีตัวหนึ่งแล้ว ดูกัน เฮ้ยตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ เออเออ ตัวหัว ตัวต่อไปตัวเหมือนเดิมไหมไม่รู้ อุ้ยตัวเดิมตัวนี้นี่ใส่ตัวเลย ตัวสุดท้าย ไม่รู้จะได้ตัวอะไร ตัวสุดท้ายแล้ว ตัวอะไร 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 เฮ้ยตัวอะไร อืม ดูหน้าน้องสิ นี่ห้าตัว ขอจัดก่อน แป๊บหนึ่ง นี่คือห้าตัวที่เราได้มานะ น้องก็หน้าตายิ้มร้องไห้มึนงง โมโหร้องไห้ อีกอย่างหนึ่งอย่างที่เรายังไม่ได้เปิดนะ น้องชุดไทยนะครับ อืม เปิดยังไงไม่ต้องไกลไกลๆหรอก อู้ ออกมาเป็นชิ้นส่วนแบบนี้ พี่ชีเสิร์ชนี้ต้องนั่งต่อนะ มีสะสีเองจะนั่งต่อ ต่อยังไง ทะเลาะกันปะเนี่ย อ่ะเดี๋ยวค่อยต่อแล้วกันนะ แป๊บนึงขอขั้นคลิปแป๊บ เจ้าพวกแกห้าตัว มานี่เลย มานี่เลย นี่เห็นเพื่อนแกไหมเพื่อนแกตัวเดิมมา นี่อยู่ด้วยกันอยู่ด้วยกัน เออตัวเก่าเออตัวใหม่ตัวตัวใหม่ น้องน่ารักอีกตัว แล้วก็อีกตัวหนึ่ง แล้วก็อีกตัว จัดเดี๋ยวจัดของเล่นมาแป๊บนึงนะ แล้วก็จัดกลับมาจัดเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ก็คือตัวนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาต่อให้ มาต่อให้ต่อเองไม่เป็นหรอก ขอทิ้งขยะแป๊บนึงงั้นคลิปนี้ขอจบไปก่อน บายบาย